โอ้ท่านผู้ชมดู ทีมงานวีระนะคะวีระวาลี โอ้วิ่งปรี๊ดเลยสุดยอด สุดยอดของพี่กัปตัน ที่วิ่งแบบนั้นเชือกมันหย่อนนะผู้ชมเชือกมันหย่อนพอเร่งเครื่องแล้วมันจะพุ่งเลยอะ ลากมาทั้งหมดสี่เรือโป๊ะนะคะ ทำหน้ากล้องอุดมทรัพย์วัฒนาค่ะสี่หัวเรือลาก ไอ้ที่เหลือไม่เห็นนัมเบอร์เรือนะคะ มันไกลแล้ว ได้กลิ่นไอน้ำเลยท่านผู้ชมไอน้ำแบบ ไอน้ำเป็นฝอยอ่ะกลิ่นมันจะขึ้นจมูกอ่ะ หลายๆท่านถ้าเคยมานั่งเรือหรือมาชายตลิ่งนี้ก็จะเห็น <laughs> อาจจะได้กลิ่นไอน้ำนะคะนี่เสียงเรือตรงท้ายท่านผู้ชมดันติดเลยแทบจะเป็นเรือลำเดียวกันเลย โอ้โหตุ้มเห็นธงชาติตุ้มก็จำได้นะคะ ปอนปิยะเก้าสิบเอ็ด ดันติดเลยนะคะวันนี้รับหน้าที่ส่งท้ายได้ทุกจุดนะคะปีกซ้ายปีกขวาดึงหน้าขนาบข้างตรงท้ายได้หมด <laughs> พี่กัปตันโบกไม้โบกมือให้ <laughs> ขอบคุณน้องสุภาพรและสามีนะคะ เจอกันประจำพรปิยะเก้าสิบเอ็ดติดตามน้องได้นะคะช่องต่อต่อ สุภาพรนะคะ ท่านน้องสุภาพรก็ส่งงาน ทางด้านช่องต่อต่อนะคะทุกวันเลย กลิ่นไอน้ำยังตีจมูกตุ้มเรือแบบเรือมันไปเป็นคลื่นนะผู้ชมความแรงของน้ำและก็ประจวบกับพี่กัปตันหุ่นเรือล่าง ทั้งสี่ลำนะคะช่วยกันดึง สะดวกก็มาเที่ยวอยุธยานะคะท่านผู้ชม <laughs> มาเที่ยววัดติดแม่น้ำก็จะเจอเรือขบวนเรือลากจูงวัดที่ติดแม่น้ำเจอเรือแบบนี้นะคะเยอะมากเลย บอกไม่หมด <laughs> เรือเส้นแม่น้ำเจ้าพระยาก็มีวัด พุทธไทยสวรรค์มีวัดท่ากาล้องมีวัดกษัตราธิราชมี วัดชัยวัฒนาราม โอ้แล้วก็อีกหลายวัดมากมายท่านผู้ชมถ้ามาทานอาหารแถวชายแม่น้ำทั้งเจ้าพระยาทั้งป่าสักก็จะเจอเรือขบวนเรือลากจูงนะคะ วิ่งกันทั้งวันวิ่งเข้าวิ่งออก มาดูช่วงหน้าน้ำหลากนี่ระทึก ระทึกด้วยลุ้นด้วยโหหลากหลายอารมณ์ท่านผู้ชม ระทึกลุ้นเป็นห่วง <laughs> ตุ้มถ่ายเรือมาสองสามปีตุ้มก็ยังเป็นห่วงอยู่นะคะ ลุ้นก็ลุ้นมันก็มันเป็นห่วงก็เป็นห่วงหลากหลายอารมณ์อย่างที่ตุ้มบอกสะดวกก็มาเจอของจริงนะคะช่วง ปีนี้มาไม่ทันมาปีหน้าได้นะคะปีนี้ปีนี้ก็ต้องเริ่มตั้งแต่สิงหาเนี่ยกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกานะคะ จะเจอเรือที่ไหลหัวเรือลากแบบนี้นะคะท่านผู้ชม น้ำแรงน้ำหลากเนี่ยปีน้ำหลากเนี่ยมาได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกก็มาหน้าแล้งก็จะเจอขบวนลากเรือลากจูงแบบลากแบบ ค่อยๆไปค่อยๆไปนะคะ <laughs> ถ้าน้ำเยอะก็จะต้องใช้สายหัวเรือลากแบบนี้นะคะท่านผู้ชม เรือไปไกลแล้วต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะกราบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง เจอกันคลิปหน้าค่ะ